กลางสมรภูมิในยามเหมันตฤดู เป่ยเหอหวาง หลงจุนอี้ กูกังวานเสียงยาวเป็นสัญญาณให้กองพันในอานัตดาหน้าเข้าปะทะกับอริราชศัตรู หน่วยรบพิเศษอันประกอบด้วยทะแกล้วผู้เชี่ยวชาญการณรงค์บนหลังม้าเร่งรุดตามหัวหอกแห่งกองกำลังพิทักษ์แดนเหนือมาไม่ห่าง คอยระวังรักษากระบวนทัพรูปลิ่มไว้อย่างเคร่งครัด ในยามตะลุยทะลวงทิวแถวแนวหน้าของผู้รุกราน ด้านหลังทหารม้าจำนวนร้อยกว่านายนั้นย่อมเป็นพลเดินเท้าที่วิ่งเฮโลไล่ตามมาสมทบ แม่ทัพเป่ยเหอควบอาชาศึกรูปร่างกำยำสีดำสนิทมุ่งไปข้างหน้า อาศัยเพียงกำลังขาเกรงเท้าเกี่ยวโกลนก็ทรงตัวมั่นคงอยู่บนอานม้าโดยมิต้องพึ่งพาบังเหียน เมื่อสองมือว่างจึงกวัดแกว่งสตราวุธคู่กายอย่างรัดกุม คมทวนเรียวแหลมซึ่งเสริมใบมีดรูปจันเสี้ยวไว้ด้านข้างกรีดฉวัดเฉวียนแหวกอากาศเฉือนเนื้อหนังสะบั้นกระดูกของทหารฝ่ายตรงข้ามซึ่งตกอยู่ในรัศมีโจมตี ลำแขนเพรียวสลาทรงพลังขยับกระฉับกระเฉง ควงด้ามทวนซึ่งทำจากไม้เนื้อแข็งสะบัดคมสตราฟาดฟันข้าศึกแถวหน้าสุดแตกกระเจิงไป จากนั้นพลิกแพลงใช้ปลายแหลมฝังด้ามจับตวัดกวาดเป็นวงกว้างอีกครั้งสกัดกั้นและขับไล่ศัตรูละลอกหลังมิให้เข้าถึงตัวบางครากระทุ้งแทงผู้ที่หลบหลีกรอดพ้นกระบวนท่าแรกแล้วยังหาญกล้าพุ่งเข้ามาประชิดหมายสละชีพเพื่อเล่นงานจอมทัพแห่งแคว้นอี้แม้สักแผลหนึ่ง ม้าแสนรู้คู่ใจของเขาวิ่งขยโยกทะยานฝ่าเข้าสู่กลางขบวนศึก หลบหลีกลดเลี้ยวอย่างปราดเปรียวว่องไวโดยรู้ใจกันดี พาเจ้านายร่นระยะกระทั่งเข้าถึงตัวผู้บัญชาการทัพหน้าฝั่งตรงข้าม หลงจุนอี้รุกไล่ด้วยเพลงทวนที่เคี่ยวกรำฝึกฝนมาจนช่ำชอง เชิงยุทธบนหลังม้าของอีกฝ่ายมิอาจเทียบเคียงกับเขาจึงถูกต้อนให้ตกเป็นรองถึงขั้นจำต้องตั้งรับพลางถอยหนีมิอาจเจียดสมาธิไปตะโกนสั่งการเพื่อแปรกระบวนทัพหรือปรับกลยุทธ์แก้ไขสภาวะคับขันนี้ ไม่นานนัก ผู้บัญชาการกองหน้าแห่งทัพเฉียวก็เริ่มอ่อนล้าแม้กัดฟันข่มความหวาดหวั่นกังวลลงไปและสู้ยิบตาก็มิอาจพลิกเป็นฝ่ายมีเปรียบ เงาด้ามยาวถูกเกี่ยวตวัดและบิดให้ปลิวหลุดลอยออกจากมือเพราะบาดแผลคมอาวุธโฉบเฉี่ยวตรงใกล้ไหล่และใต้ศอกบั่นทอนกำลังกายจนแรงแขนเปลี้ยลงมิอาจยึดกุมอาวุธอย่างมั่นคงอีก พลทหารใต้อานัตของเขาซึ่งยังยืนหยัดพันตัวอยู่ในบริเวณใกล้เคียงเพิ่งมีจังหวะว่างเว้นให้พักหายใจเมื่อหันมาเห็นนายทัพฝ่ายตนเพลี่ยงพล้ำแก่เทพสงครามแห่งแคว้นอี้จึงกระตุ้นม้าผลพรวดเข้าร่วมวงหวังจะช่วยบรรเทาวิกฤตการณ์นี้ได้บ้างครั้นอ๋องเป่ยเหอเหลือบเห็นทางหางตาว่ามีผู้เงื้อหอกพุ่งตรงมาทางตนก็กระตุ้นเตือนอาชาศึกให้ฉากหนี เบี่ยงกายหลบพลางสะบัดลำแขนปรับเปลี่ยนองศาอาวุธเล็กน้อยทะลวงคมทวนทะลุรอยต่อชุดเกราะตรงช่วงท้องของศัตรูทหารชาวเฉียวจึงถูกยันต้านไว้มิอาจจู่โจมซ้ำสองหรือเข้าประชิดได้ ร่างนั้นสั่นกระตุกและเกรงสู้ขณะคำรามก้องร้องบอกให้ผู้บังคับบัญชาหนีไปก่อนจะตัดสินใจเด็ดเดี่ยวกระโดดลงจากพาหนะจำยอมสละอาวุธยาวของตนทิ้งเพื่อใช้สองมือดึงรั้งหัวทวนไว้อย่างเหนียวแน่นฉุดถ่วงไม่ให้แม่ทัพข้าศึกถอนอาวุธคืนไปใช้งานไม่นำพาใส่ใจว่าเงี่ยงโลหะแหลมเหล่านั้นจะบาดคว้านถลำลึกยิ่งขึ้นเพียงใด ผู้มีเปรียบพลันสะท้านเฮือกหนึ่งแล้วนิ่งงันไม่ได้รีบลงมือซ้ำให้ตายหรือทำประการใดต่อ นายทัพซึ่งเบิกตาโพลงอย่างตื่นตะลึงต่อภาพตรงหน้ามิได้ฉวยโอกาสที่คู่ต่อสู้ชะงักงันจนเปิดช่องว่างนั้นหลบหนีกลับชักดาบพร้อมดีดตัวออกจากหลังม้าโถมร่างทะยานเข้าหาศัตรูตัวฉกาจอย่างไม่คิดชีวิตด้วยพินิจเห็นและปลงใจว่าตนเองเข้าตาจนแล้ว ต่อให้ล่าถอยเอาบัดนี้ก็ไร้ประโยชน์ฉะนั้นอย่างน้อยขอมีผลงานติดมือยามเหยียบเยือนปรโลกบ้างก็ยังดี ทั้งเพื่อมิให้อีกฝ่ายต้องเสียสละโดยสูญเปล่า ริมฝีปากซึ่งบิดเบี้ยวเพราะเครียดเกรงถึงขีดสุดตะเบงเสียงสรรเสริญแหบพร่าในระหว่างที่รีดเค้นเรี่ยวแรงทั้งหมดทุ่มเทเข้าใส่การจู่โจมสุดท้าย องค์อุปราช จงทรงพระเจริญ จิ้งจอกร้อยเล่ห์แห่งทัพพิทักษ์แดนเหนือสะบัดหน้ากระชากสติสัมปชัญญะของตนเองกลับจากภวังค์ คลายมือข้างถนัดปล่อยด้ามทวนแล้วฉกวูบลงชักอาวุธที่ข้างเอวออกจากฝักในพริบตาเขาเอี้ยวตัวหลบคมดาบทันฉิวเฉียดแขนขวาซึ่งสะบัดขึ้นต้านรับการโจมตีถูกกรีดเฉียวเป็นทางยาวทว่าแขนข้างซ้ายขยับสวนกลับฉับพลันเล็งวิถีกระบี่ให้ชำแรกผ่านลำคอซึ่งเปิดโล่ง จากนั้นบิดข้อมือตวัดเพียงเบาๆก็สะบั้นลมหายใจของผู้แพ้ให้ขาดลงได้โดยง่ายปลิดชีพอย่างหมดจดรวดเร็วมิต้องทนทรมานนานนัก รอบด้านทหารหาญแห่งแคว้นอี้กำลังสับประยุทธ์อย่างแข็งขัน ข้าศึกคนแล้วคนเล่าล้มตายดุจใบไม้ร่วง บางวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนพลางกุมบาดแผลเลือดอาบเสียงโลหะปะทะกันและเสียงโห่ร้องจากทัพอี้ดังอึงคะนึงอย่างฮึกเหิมในยามที่ทัพหน้าของศัตรูแตกพ่ายไม่เป็นกระบวนเพราะไร้ซึ่งผู้นำ ตรึงแนวรบไว้ตรงด่านเซียวจิงเปิดทางหนีให้พวกมันไม่ต้องไล่ตามไป หลงจุนอี้ตะโกนบัญชาการขณะกรีดริ้วผ้าออกมาพันหลังแขนห้ามเลือดไปชั่วคราวรอกระทั่งพลเดินเท้าที่ตามมาสมทบตะโกนถ่ายทอดคำสั่งต่อๆกันและเข้าควบคุมพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่อยหันมาสนใจศาสตรายาวของตนซึ่งยังคงถูกผู้อื่นยึดจับไว้ เขาสอดสายสายตาตรวจสอบทั้งซ้ายขวาครั้นรู้ชัดว่ารอบด้านปลอดภัยดีจึงกระโดดลงจากหลังม้าสืบเท้าเข้าหาผู้บังอาจ พลทหารนายนั้นอ่อนแรงจนจำต้องทรุดกายลงคุกเข่าโดยมีคมทวนเสียบคาอยู่เผอิญช่วยค้ำยันไว้ไม่ให้หน้าขมำ โลหิตทางทะลักออกมาจากปากแผลดุจสายธารไหลอาบผืนปฐพี ย้อมเกล็ดหิมะรอบด้านเป็นสีแดงฉานบาดตา แม้เจ็บปวดถึงขั้นตัวงอและหลั่งเหงื่อการเต็มขมับก็ยังคงพยายามเชิดคางอย่างทรนง ถลึงจ้องมัจจุราชในตาสีอำพันตรงหน้าประหนึ่งจะสำแดงท่าว่าไม่ยอมจำนน พวกเจ้าช่างภักดีต่ออุปราชนั่นจนงมงายนักโง่บัดซบ เสียงห้าวทุ้มเอ่ยขึ้นเจือสำเนียงแข็งกร้าวท้ายประโยคสบถอย่างมีโทสะ <laughs> อาจใช่ ฝ่ายนั้นแค่นยิ้มก่อนจะกระอักไอเป็นเลือดชำเลืองมองร่างไร้วิญญาณของผู้บังคับบัญชาขณะปล่อยให้น้ำตาริน วาจาซึ่งเค้นออกมาอย่างยากลำบากล้วนขาดเป็นห่วงๆตามจังหวะลมหายใจที่ติดขัด แต่ข้าก็แค่ อยากทดแทนบุญคุณแม่ทัพหุย ผู้กุมชัยมิได้กล่าวกระไรต่อ ยินเพียงเสียงสูดหายใจเข้าเร็วแรงและพลูออกราวกับไม่สบอารมณ์ ในตาซึ่งเริ่มพร่ามัวของพลทหารชะตาขาดปรือปิดลงกึ่งดวงพร้อมกับที่สัมผัสได้ว่ามีมือข้างหนึ่งจับกระชับตรงไหล่และออกแรงยันให้หงายหลัง ร่างกายท่อนบนของเขาไม่ได้ล้มกระแทกพื้นอย่างที่นึกเกรง ทว่าคล้ายถูกประคองให้นอนราบลงอย่างนุ่มนวล ในโสตแว่วเสียงอีกฝ่ายเอ่ยขึ้นจากเหนือศีรษะ ในวาระสุดท้ายพริบตานั้น แม่ทัพหุยจะต้องภูมิใจและซาบซึ้งต่อสิ่งที่เจ้าทำเพื่อเขาแน่นอน พลทหารแคว้นเฉียวสะอึกอึ้งฝืนบังคับเปลือกตาให้เบิกกว้างขึ้นเพื่อเพ่งดูคู่สนทนาที่ชะโงกเงื้อมอยู่ด้านบน เห็นใบหน้าเคร่งขรึมดุดันมองลงมา ในแววตาปรากฏอารมณ์รวดร้าวระคนอาวรณ์อย่างน่าประหลาด กระทั่งรอยแผลเป็นสองเส้นบนซีกหน้าข้างขวาซึ่งขับให้คนผู้นี้ดูกร้าวกระด้างก็ยังไม่อาจบดบังวี่แววโศกระทมอันฉายชัดนั้น บาดแผลของเจ้าสาหัสนักคงไม่รอดแล้ว ข้าจะช่วยให้ไปสบาย ฝ่ายตรงข้ามกล่าวเสียงต่ำขณะขยับอาวุธในมือ ผู้บาดเจ็บรู้สึกว่ามีโลหะเย็นเยียบวางทาบพาดลำคอ จึงผ่อนลมหายใจเจือไอยเยือกออกมาอย่างเชื่องช้าค่อยๆพริมตาลง ก่อนจะพยักหน้าพร้อมกับเอ่ยพึมพำเสียงแผ่ว ขอบคุณ ท่าน กระทำดังที่ลั่นวาจาลุล่วงแล้วหลงจุนอี้ก็นิ้วหน้า กัดฟันใช้ความเข้มแข็งทั้งสารพางสะกดข่มก้อนอารมณ์ปั่นป่วนภายในจิตใจมิให้พลุ่งพล่านขึ้นมากลืนมันลงท้องไปพร้อมน้ำลายอย่างยากลำบาก เขาเหยียดกายขึ้นยืนเต็มส่วนสูง ใช้ชายผ้าคลุมปาดเช็ดหยาดโลหิตบนใบกระบี่อย่างลวกๆก่อนสอดเก็บเข้าฝัก ก้มลงบรรจงถอนคมทวนออกจากสังขารอันไร้ลมหายใจโดยอากัปกิริยาระมัดระวัง จากนั้นถีบเท้าเพียงคราเดียวก็ส่งร่างเพรียวระหงของตนกลับขึ้นนั่งบนอานม้าอย่างง่ายดาย เชิดหน้ายืดหลังตรงวางท่าสง่างามสุขุมดุจเดิม แม่ทัพน้อยผู้อหังการกระตุกบังเหียนเป็นสัญญาณบอกม้าแสนรู้คู่บารมีให้ย่างเหยาะไปตามทาง พลางตะโกนสั่งทหารในอานัต กระจายกันออกไปตรวจดูให้ทั่วอย่าละเลยผู้ใด บัญชานี้หมายถึงให้พลิกหาพี่น้องร่วมกองทัพที่บาดเจ็บเพื่อพากลับค่ายไปรักษา อีกทั้งจำแนกศพเพื่อแยกออกมาไว้กลบฝังให้เรียบร้อยเมื่อมีโอกาสในช่วงพักรบ เป็นขั้นตอนเก็บกวาดซึ่งทัพพิทักษ์แดนเหนือแห่งแคว้นอี้ยึดถือปฏิบัติเสมอมา กรำศึกเช่นนี้ สูญเสียเช่นนี้เข็นฆ่าเช่นนี้ วนเวียนซ้ำซากอย่างยาวนานทั้งสิ้น7 ปี อ๋องเป่ยเหอผู้เป็นทายาทลำดับที่7แห่งราชวงศ์หลง ก็พิชิตข้าศึกลงได้ในที่สุด อ๋องเยี่ยงข้ายังต้องมีองครักษ์คอยติดสอยห้อยตามด้วยหรือไรกันฮึ รู้ถึงไหนอายถึงนั่น แล้วข้าจะเอาหน้าที่ไหนไปพบเหล่าพี่น้องร่วมรบที่ล่วงหน้าไปรออยู่ในปรโลกกันเล่า ท่านแม่ทัพโวยวายใส่ข้ารับใช้เก่าแก่ที่เป็นผู้มาแจ้งข่าว แม้จะบาดเจ็บหนักจนวันต้องนั่งพักอยู่แต่ในเรือนหรือในห้องหนังสือก็ยังไม่ยอมละกิริยาอาการพลุ่งพล่านไปด้วยโทสะชนิดหัวฟัดหัวเหวี่ยง เหตุเกิดเพราะหลังจากกลับถึงเมืองหลวงได้เพียงไม่กี่วันหลงซีหลงจุนอี้ก็ถูกเสด็จพี่ผู้ครองบัลลังก์แห่งแคว้นอี้บังคับยัดเยียดองครักษ์หลวงนายหนึ่งมาให้ และวันนี้ราชองครักษ์คนดังกล่าวก็ยืนรอขอเข้าพบอยู่หน้าตำหนัก ทว่าผู้พิชิตอริราชศัตรูยึดถือทิฐิแรงกล้าประการหนึ่งตั้งมั่นว่าเป็นตายอย่างไรจะไม่ยินยอมรับผู้อารักขาไว้ในตำหนักเด็ดขาด อนิจจา คนรอบตัวล้วนกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาควรมีองครักษ์คอยดูแล ไม่มีผู้ใดเข้าข้างท่านอ๋องผู้นี้สักคน ซ้ำร้ายไปกว่านั้น ในวันหนึ่งขณะที่เขากำลังพยายามปฏิเสธคำหว่านล้อมของพระเชษฐาอยู่ เจ้าองครักษ์หลวงนั่นยังถึงกับกล้าตอบคำถามของเขาอย่างฉาดฉานโดยใจความมันน่าแตกตื่นทั้งที่อยู่เบื้องหน้าพระพักตร์เจ้าแผ่นดิน เจ้าเป็นองครักษ์หลวงไฉนจึงไม่คิดติดตามฝ่าบาทกลับไพล่เลือกมาอารักขาข้าแทนเล่า จุดมุ่งหมายเพียงหนึ่งเดียวในชีวิตของผู้น้อยคือปกป้องท่านอ๋องพะยะค่ะ อ๋องเจ็ดสถานจนแทบผงะหงายพลัดตกจากเก้าอี้ องครักษ์หลวงมีใจเป็นอื่นประกาศความภักดีต่ออ๋องคนหนึ่งแทนผู้ครองบัลลังก์มังกร นี่คิดจะให้เขาแบกรับโทษกบฏหรือไร